ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็เรื่องราวได้อย่างไรนะคะจะว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ่าย MV เพลงลูกทุ่งประมาณเนี้ยคือหนูวันนี้หนูถ่าย MV เพลงลูกทุ่งไปแล้วนะคะจะว่าเป็นอย่างไรว่ามันยังซึ่งจะเป็นว่าให้กำลังใจว่าของเราด้วยแปลว่าการถ่าย MV แล้วก็เราร้องเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่แล้วก็เพลงลูกทุ่งชื่อว่าเพลง มีทุกเพลงด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าขาดจะว่าอย่างไรดูกันเลยจ้า เพลงแรกนะคะที่หนูร้องเพลงไว้ก็คือเพลงซิงเกิลใหม่เพราะว่าเป็นร้องฉบับของเวอร์ชันของพุ่มพวงดวงจันทร์และ อะไรประมาณนี้ยอดรักสลักใจคือว่าเพลงที่ชอบหนูชอบก็คือแก้วหล่อพี่กับนักร้องบ้านนอกประมาณนี้คือว่ามันสู้ให้ได้เต็มที่ฝันให้ด้วยว่าสนับสนุนว่าและขอให้เราถ่าย MV ปุ๊บปั๊บเลย ปีนี้หนูได้เป็นนักร้องเป็นศิลปินด้วยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวจากใจให้นะด้วยที่ไหนแท้จริงนะคะซึ่งจะแท้จริงได้อย่างไรแต่ว่ามีความการเรียนรู้การฝึกซ้อมร้องเพลงลูกทุ่ง ตอนนี้หนูสอบร้องเพลงทุกวันร้องเพลงทุกวันนะคะแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตนี้ก็ไม่เปลี่ยนชีวิตก็ได้อาจจะแปลว่าอาจจะคือได้อย่างไรที่สำคัญนะคะแต่ว่าเวอร์ชันไหนหนูจะร้องเพลงถ่าย MV ตรงที่มหาลัยและโรงเรียนก็ได้ตอนไปโรงเรียนหนูก็ร้องเพลงตอนมหาลัยหนูก็ร้องเพลงเหมือนกันอาจจะว่าเป็นอย่างเสมอเรื่องว่าจากกันเรื่องเสมอเรื่องได้อย่างไรการร้องเพลงใช้ร้องเพลงชนิดหนึ่งก็คือเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำเพลงอินดี้เพลงเพื่อชีวิตประมาณนี้คือว่าเพลงไหนทุกไหนทุกเพราะจะได้สบายใจแบบว่าการทักษะเพลงถ่าย MV ซึ่งและเพลงใช้เอาว่าการใช้การฝึกซ้อมร้องเพลงฝึกร้องตั้งใจร้องตั้งใจ การทำให้เรียนรู้ว่าการใช้เพลงลูกทุ่งแบบไหนที่ว่าจริงอ่ะคือในเพลงไหนที่สุด การใช้หนูเพื่อนหนูจะเป็นนักร้องเพื่อหนูจะเป็นศิลปินก็ได้ นะคะซึ่งจะบอกว่าเป็นนักร้องและศิลปินก็ได้ว่าเพื่อนหนูจะเป็นว่าอย่างไรเพื่อนถ้าหนูร้องเพลงหนูก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาไปด้วยนะคะซึ่งถ้าหนูจะว่าถ้าหนูจะ ออกเพลงซิงเกิลใหม่ออกวิดีโอแล้วก็ออก MV ต้องใส่ชุดนักศึกษานะคะซึ่งอาจจะว่าและเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งการทักษะร้องเพลงลูกทุ่งว่าซึ่งถึงใจว่ามีความเจตนาให้กับทุกคนด้วยว่าแจ้งได้อย่างไรเช่นกันเพราะว่าเป็นอย่างไรสำคัญซึ่งได้อย่างไรบ้างคะนอกจากนี้นะคะคือเกี่ยวกับเรื่องได้อย่างไรแบบว่าหมายถึงเขาด้วยว่าการทักษะใช้ การถ่าย MV และถ่ายวิดีโอ ซึ่งมิวสิกวิดีโอซึ่งว่าการทักษะว่าชัดเจนจากว่ามันไม่มีพอใจและมีพอใจก็ได้พอสวรรค์เองซึ่งว่ามีความจับว่าพอจากใจสวรรค์ด้วยว่าฝันขึ้นปานอย่างจริงแน่นอน ไปถ่าย MV และมิวสิกวิดีโอกันแล้ว เพลงลูกทุ่งกันไปร้องเพลงลูกทุ่งแบบว่าไม่ถึงอะไรกันหรอ ไม่ถึงเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งเป็นศิลปินลูกทุ่งก็ได้เรื่องถ่าย MV และมิวสิกวิดีโอชมดูว่าจะว่าชมไหนบ้างคือการชมและการพูดประมาณเนี้ยการร้องการฝึกประมาณเนี้ยคือว่าการใช้ชีวิตประจำวันและฝึกการร้องเพลงทักษะการเพราะว่าเป็นได้เสมือนเรื่องมีความจำเป็นขนาดว่ามีความทักษะสมองใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การทักษะใช้ร้องเพลงและการร้องเพลงและคลื่นเพลงให้กับคนแปลว่าเจตนาและเจรจากับเรื่องว่าอย่างไร การใช้ว่าวันนี้หนูร้องเพลงในใส่ชุดนักศึกษาในลง ในลง YouTube แล้วว่า ลงในแล้วว่าหนูร้องเพลงใส่ชุดนักศึกษาลงใน YouTube ก็ได้ ในลง YouTube ลงใน YouTube เพราะว่าเป็นละจาก 20 เพลง 30 เพลง ซึ่งเดี๋ยวว่าเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงลูกทุ่งและมาตั้งแต่ตอนอายุ4 ขวบ 5 ขวบแต่ว่าจำได้ประสบการณ์ได้ด้วย ซึ่งการทักษะร้องเพลงใช้ทักษะร้องเพลงก็ทักษะร้องเพลงจะว่ามีความภูมิใจก้าวหน้า มีความเตือนสติ มีความได้มุ่งหมายมุ่งมั่นว่า การใช้นักร้องและศิลปินพวกว่ามีศิลปินและนักร้อง มีศิลปินลูกทุ่งยุคเก่าและศิลปินลูกทุ่งยุคใหม่ก็ได้แต่ว่าการใช้ร้องเพลงและเป็น โปรดิวเซอร์ซึ่งเป็นเรียบเรียงดนตรี ใช้ว่าประสบการณ์ด้วยว่าใช้เรียบเรียงดนตรี ถ้าหนูถ่ายวิดีโอ ถ่ายเพลง MV วิดีโอถ่าย แล้วก็เพลง MV เพลงเพลงด้วยว่านั่นก็คือ อาจารย์ธีรพงษ์สักแก้วกับอาจารย์สอนสาขาประมาณเนี้ยคือว่าได้พวกดังมากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไปเดินชิงได้กันค่ะ ซึ่งนอกจากนี้การถ่าย MV กับถ่ายเพลงว่ามันมีความหมายโปรดิวเซอร์เรื่องเราได้ไรแต่ว่ามีความใช้ถ่ายวิดีโอและถ่ายร้องเพลงลูกทุ่งประมาณนี้คือ การใช้ชีวิตนี้ก็คือศิลปินและนักร้องจำได้ว่าถ้าเสมอเรื่องการใช้และฝึกผสมสารและผสมอายุและประสบการณ์และว่าที่ชัดเจนได้เสมอเรื่อง ได้เรียนรู้ได้การเรียนรู้การพัฒนาแปลว่ามีความแทรกแซงให้กับเรื่องได้อย่างไรและนอกจากนี้คือการใช้ฝึกผสมผสานด้วยว่าการทับทายการขับร้องคำร้องและทำนองโดยและเรียบเรียงดนตรีประสานดนตรีด้วย ซึ่งบอกว่าการใช้ภาษาและการเรียบเรียงดนตรี ซึ่งบอกว่ามันจะเป็นพวกศิลปินค่ายเพลงไหน แล้วก็ค่ายเพลงลูกทุ่งไหนก็ได้ คือจะแปลว่าค่ายเพลงท็อปลาโฟเอสกามิโกวาสยาม ชัวแต่เพลงเวลาเซียแล้วก็เสียงสยาม แล้วก็ประมาณนี้คือค่ายเพลงนกพงอินเตอร์เนชั่นแนลกับค่ายเพลงหอมเรคคอร์ดยุงข้าวเรคคอร์ดประมาณเนี้ยคือ เห็นว่าช่อฟ้าเรคคอร์ด บ้านไทยลูกทุ่ง บ้านอาแสวง แต่ว่าพวกการเนี้ยคือไทดอนแล้วก็จะเป็นค่ายเพลงวิหคมิวสิก ไฮทองคำเรคคอร์ด แล้วก็ไทดอนมิวสิก ประมาณเนี้ยคือค่ายเพลงพีทีมิวสิก ซึ่งอะไรว่า คือค่ายเพลงคือเพื่อนสตูดิโอนะ ค่ายก็จะเป็นค่ายเพลงประมาณเนี้ย คือค่ายเพลงไหน แล้วก็สาวมีแฮงเรคคอร์ดด้วยค่ะ จะเป็นค่ายเพลงทุกๆ ค่ายเพลงนะคะ ทุกค่ายเพลงลูกทุ่งอาจจะมีเพลงลูกทุ่งทุกค่ายเพลงก็ได้ และจำได้ว่ามีความใช้กันทักษะค่ายกับค่ายเพลง มีคนที่ค่ายเพลงลูกทุ่งมากที่สุดก็คือแกรมมี่โกลด์กับอาร์สยาม ท็อปราชัวร์ ประมาณเนี้ยคือ เพราะว่าการใช้ค่ายเพลงไหนค่ายเพลงไหนบ้าง ก็คือมีการใช้มันยุคว่าการเพลงลูกทุ่งและถ่าย MV ประมาณเนี้ยคือว่าการผสมด้วยว่าที่จริงได้ใช้ได้รู้กันว่าจะเป็นค่ายเพลงที่สุดก็คือในชีวิตในของในประเทศไทยในเพลงลูกทุ่งประเทศไทย แบบว่าจะงานด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปิดท้ายก็ด้วยว่ากับคือเพลงที่หนูถ่าย MV เพลง แล้วก็ถ่ายวิดีโอเพลง มิวสิกวิดีโอเพลง แล้วก็วิดีโอเพลงที่มหาลัยและที่โรงเรียนต้องใส่ชุดนักศึกษาและชุดนิสิตก็ได้ ชุดนักเรียนพวกชุดพละก็ได้ ต้องถ่ายเพลงและถ่ายเพลงหมดเลย ถ้าส่วนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็ต้องใส่ชุดราตรี ชุดนักร้อง ชุดศิลปิน แล้วก็ชุดสวยก็ได้ ประมาณเนี้ยคือว่าจำได้หมดและคำน้องและทำนองได้ด้วยเสมือนกันว่ามีความแท้จริงด้วยได้รายการใช้เพลงลูกทุ่งและศิลปินลูกทุ่งดั้งเดิมและชีวิตกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แล้วเกี่ยวกับถ่าย MV และถ่ายมิวสิกวิดีโอ วิดีโอเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็มีความทันเถิดว่าแท้จริงได้เสมือนเรื่องเหมือนกันว่าเหมือนกับเรื่องหลายๆคนจะว่ามีความพรสวรรค์พรใจเอง ความกล้าหาญด้วยว่า ซึ่งบอกว่ามันมีจะมีหรือไม่มีก็ได้ และขอให้กำลังใจให้กับทุกๆคน ทุกคนความหวังไว้ได้ว่าได้เต็มที่ให้เรียบร้อยและเสมอเรื่องให้กับเรื่องว่าได้เสมอชัดเจนแน่นอนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่อง YouTube หนูชื่อว่า Puifaii day กดติดตามกดกระดิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆหนูนะคะกดให้ติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ช่อง YouTube จะได้เป็นล้านคนราคา ให้กำลังใจกับทุกๆคนและทุกท่านรอคอย มีความจำเป็นต้องติดตามให้ด้วย ติดตามให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าของเราจะไม่พลาดไม่ผิดพลาดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ